สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะ คลิปนี้พามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเช็คกันเลยว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร วันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน เน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออก ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่ ขอให้พี่ๆน้องๆประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง ส่วนมากบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน โดยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรจ้ะ มาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ เน้นน่าน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ เน้นที่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย